เขมรชี้เวียดนามจะแซงไทยได้ โครงสร้างพื้นฐานตามมาติดๆขณะที่คอมเมนต์ทางฝั่งชาวเวียดนามบอกว่าในอาเซียนไทยคือต้นแบบเลยเพราะฉะนั้นเราไม่คิดที่จะแข่งกับพวกเขาหรอกเราขอเติบโตไปด้วยกันในภูมิภาคนี้จะดีกว่าเรื่องนี้มันเริ่มมาจากในมุมมองที่วิเคราะห์กันในระยะยาวนะครับว่าเวียดนามนั้นเป็นประเทศที่ในช่วงนี้ในภูมิภาคก็มีแต่เวียดนามแหละครับที่เติบโตแตกต่างจากใครเพื่อนซึ่งคอมเมนต์ของทางฝั่งชาวเวียดนามเองดูเหมือนเขาก็จะรู้ตัวอยู่นะครับว่าประเทศของเขาก็เติบโตมากที่สุดเมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านที่อยู่ในภูมิภาคเดียวกันแต่เรื่องนี้เองนะครับก็ถูกพูดถึงในมุมมองของเพื่อนบ้านที่อยู่ข้างเคียงกันด้วยซึ่งก็อยู่ใกล้กับอีกประเทศที่ก็พัฒนาล่วงหน้าไปก่อนเวียดนามแล้วนั่นก็คือกัมพูชาซึ่งเขาก็อยู่ระหว่างไทยกับเวียดนามนั่นเองนะครับความเห็นของทางฝั่งชาวกัมพูชาก็มองเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับว่าหากมองไปที่ระยะยาวคุณจะเห็นได้เลยว่าเวียดนามยังเติบโตไปได้อีกเวียดนามของคุณยังมีภาคของการท่องเที่ยวที่สามารถส่งเสริมและพัฒนาไปได้ไกลกว่านี้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของเวียดนามผมเชื่อว่ามันจะยอดเยี่ยมได้ไม่ต่างจากไทยหรืออาจจะทำได้มากกว่าซะด้วยซ้ำจากกระแสของการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจที่กำลังเติบโตควบคู่กันไปเรื่อยๆที่ผมมองว่าการท่องเที่ยวของเวียดนามจะไปได้ไกลกว่าไทยเพราะคนเวียดนามรู้จักที่จะต่อยอดมากกว่าในความหมายของผมก็คือเวลาไปท่องเที่ยวในสถานที่ที่เป็นภูเขาที่เวียดนามมักจะมีกระเช้าซึ่งก็ไม่ต่างจากประเทศพัฒนาแล้วหลายๆแห่งที่มีการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้ให้การเดินทางขึ้นไปท่องเที่ยวบนภูเขามันสะดวกกว่าผมบอกตามตรงนะถ้าให้เที่ยวบนภูเขาหรือสถานที่ที่เป็นธรรมชาติในแบบของภูเขาผมชอบไปที่เวียดนามมากกว่าผมประทับใจสถานที่ของเวียดนามมากกว่าไทยเยอะเลยอันนี้ก็บอกว่าเวลาไปเที่ยวภูเขานะครับโอ้ก็ด้วยความที่ภูเขาเวียดนามนะคือก็สูงมากๆเลยนะฮะยิ่งขึ้นไปทางตอนเหนือนะครับเวียดนามเขาโดดเด่นทางด้านนี้นะครับคนนี้ก็เลยให้ความเห็นว่าตัวอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือโครงสร้างพื้นฐานที่เวียดนามก็ต่อยอดไปมากกว่าไทยแล้ว ในไทยนะครับเขาก็บอกว่าเขานึกไม่ออกเลยว่ามีที่ไหนที่มีความสะดวกสบายในการท่องเที่ยวทางธรรมชาติในลักษณะที่เป็นภูเขาเหมือนกับว่าทางฝั่งไทยจะไปทางอนุรักษ์ซะมากกว่าและพวกเขาไม่ค่อยใส่ความสะดวกสบายเข้าไปในภาคของการท่องเที่ยวที่เป็นการท่องเที่ยวภูเขามากนักซึ่งเรื่องนี้นะครับก็มีคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาด้วยกันเองนะครับก็เข้ามาตอบกลับนะก็ดูเหมือนว่าคนนี้จะทำงานที่เมืองไทยนะครับเขาก็ให้ความเห็นนะครับว่า คุณต้องดูดีๆนะผมเองนะไปทำงานที่เมืองไทยไทยมีจุดเด่นด้านการท่องเที่ยวทางทะเลคือจุดขายของไทยนะอยู่ที่ทะเลเลยผมเองอยู่ที่เมืองไทยผมก็ไม่เคยไปเที่ยวภูเขาสูงๆของเมืองไทยนะเพราะว่าไม่ค่อยได้ไปในพื้นที่แถบนั้นมากนักที่เห็นใกล้ตัวแล้วก็เฉียดที่สุดก็คือทางเขาใหญ่นี่แหละแต่ผมก็พบว่าการเดินทางไปที่เขาใหญ่ก็สะดวกดีนะมีถนนหนทางที่สะดวกดีแต่ภูเขาที่คุณยกมาของเวียดนามน่าจะหมายถึงสถานที่ที่ต้องนั่งกระเช้าขึ้นไปใช่หรือไม่ในอีกมุมหนึ่งผมมองว่าสถานที่แบบนั้นเป็นเพราะว่ามันไม่มีเส้นทางที่สามารถขับรถขึ้นไปได้เลยต่างหากมันไม่สามารถขับรถขึ้นไปได้พวกเขาเลยต้องทำกระเช้าก็แค่นั้นแต่เมืองไทยนะขับรถขึ้นไปได้เลยนะและคิดว่าน่าจะมีภูเขาแบบนี้หลายๆแห่งด้วยที่เป็นภูเขาที่สูงกว่าในระดับที่สูงมากๆแต่ก็มีรถยนต์สามารถขับขึ้นไปได้ผมเคยเจอคลิปวิดีโอบน YouTube มักจะมีการสอนขับขึ้นเขาอยู่บ่อยครั้งเกี่ยวกับภูเขาต่างๆของประเทศไทยแต่นั้นสิ่งที่ผมเห็นและก็รับรู้ก็คือผมพบว่าภูเขาหลายแห่งในไทยนะขับรถขึ้นไปได้เลยมันไม่จำเป็นต้องมีกระเช้าหรอกส่วนในสถานที่ที่ไม่ได้มีกระเช้าจริงๆผมคิดว่าถ้าเมืองไทยจะสร้างนะพวกเขาก็สร้างได้เมืองไทยมีงบประมาณเยอะกว่าเวียดนามเยอะเลยในแง่ของการท่องเที่ยว การท่องเที่ยวของไทยสามารถลงทุนอะไรได้เยอะแยะมากมายมากกว่านั้นเยอะ แต่พวกเขาแค่ไม่ทำก็แค่นั้น เหตุผลน่าจะไปในทางอนุรักษ์ซะมากกว่า มีความเป็นไปได้ที่สถานที่ที่ไม่ทำกระเช้า พวกเขาต้องการที่จะคงความเป็นธรรมชาติเอาไว้ เพื่อไม่ให้มันลุกล้ำพื้นที่ป่ามากนัก แต่สำหรับเวียดนามแล้วผมคิดว่าสไตล์ของเวียดนามออกไปทางจีนซะมากกว่านะ เหมือนกับว่าอะไรทำได้ก็ทำไปเลย โดยที่พวกเขาก็ไม่ได้มาสนใจมากนักว่ามันจะทำให้ป่าลดลงหรือไม่ เรื่องนี้เป็นเรื่องของความใส่ใจสิ่งแวดล้อมที่ผู้คนแต่ละประเทศมีความแตกต่างกันผมมองอย่างนั้นมากกว่านะ ซึ่งคอมเมนต์ทางฝั่งชาวเวียดนามเองนะครับก็เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกนะครับว่าผมเองก็รู้สึกเหมือนกันว่าการท่องเที่ยวของไทยนั้นโดดเด่นทางด้านของทะเลชายหาดและก็เกาะที่สวยงาม เมืองไทยนะทำได้ดีกว่ามากๆ ผมเปรียบเทียบเลยแล้วกันการเดินทางการเข้าถึงความสะดวกของเกาะต่างๆชายหาดต่างๆของไทยนั้นมีมากกว่าในการท่องเที่ยวในลักษณะเดียวกันในเวียดนามซะด้วยซ้ำคือถ้าออกเกาะไปผมรู้สึกว่าในไทยนั้นมีความสะดวกกว่ามาก แต่เหมือนสิ่งหนึ่งที่ภาคการท่องเที่ยวของเวียดนามวิเคราะห์ออกมาได้ก็คือ เหมือนว่าเวียดนามของเราก็จะพยายามโดดเด่นการท่องเที่ยวเชิงภูเขาให้ได้ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ไทยอาจจะไม่ได้เน้นมากนัก นักท่องเที่ยวมักจะไปที่สถานที่ที่เป็นการท่องเที่ยวทางทะเลซะมากกว่า นั่นคือกลุ่มนักท่องเที่ยวหลักของประเทศไทย ดังนั้นผมก็เลยมองว่าภาคการท่องเที่ยวเวียดนามน่าจะเห็นจุดที่เป็นช่องว่างตรงนี้ และท่องเที่ยวของเวียดนามเองกำลังจะตีตลาดตรงนี้อยู่ ซึ่งคอมเมนต์ของชาวเวียดนามอีกคนนะครับก็เข้ามาให้ความเห็นว่า ความน่าหลงใหลในภูเขาในพื้นที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้สำหรับผมมองว่าในมุมมองของฝรั่งที่มาจากทางยุโรปชาวต่างชาติที่มาจากอีกซีกหนึ่งของโลกที่อาจจะอยู่ในเมืองหนาวแล้วก็เมืองที่มีภูเขาสูงอยู่แล้ว พวกเขาคงไม่ได้มาตื่นเต้นกับภูเขาในแบบของเวียดนามหรือภูเขาในแบบของไทยหรอก แต่สิ่งที่ไทยทำอยู่นั้นสามารถตีตลาดและครองใจผู้คนที่มาจากสภาพแวดล้อมที่แตกต่างได้ สิ่งที่ผมเห็นก็คือภูเขาทางฝั่งยุโรปนั้นมีความน่าตื่นเต้นกว่านี้เยอะ ดังนั้นมันก็คงไม่ได้น่าตื่นเต้นในระดับโลกมั้งนะไม่งั้นก็คงถูกจัดอันดับความสวยงามของภูเขาในระดับโลกไปแล้ว แต่พื้นที่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มันไม่มีประเทศไหนเลยที่ถูกจัดอันดับทางด้านภูเขาถ้าคุณไปดูที่สถิติความนิยมนะดังนั้นสิ่งที่จะบอกก็คือไทยค่อนข้างจะตีตลาดได้ตรงโจทย์มากๆ เพราะว่าทะเลในแถบนี้เนี่ยสวยงามชายหาดในแถบนี้เป็นเขตร้อนและมีความสวยงาม และเมืองไทยก็สามารถติดอันดับโลกได้ในแง่ของความสวยงามทางด้านชายหาด ผมคิดว่าสิ่งที่ไทยทำอยู่นั้นไปถูกทาง แต่สิ่งที่เวียดนามทำอยู่ก็เหมือนกับกำลังจะครองตลาดจากช่องว่างเล็ก ๆ ที่ไทยอาจจะไม่ได้เน้นมากนัก เพราะผมก็สังเกตได้เหมือนกันว่าแม้แต่คนไทยเองยังมาเที่ยวภูเขาในเวียดนามเลยตอนนั้นก็เหมือนกับว่าเวียดนามก็พยายามจะอุดช่องว่างตรงนี้ ขณะที่คอมเมนต์ของทางฝั่งชาวกัมพูชานะครับก็พูดถึงเรื่องของการพัฒนากัน ซึ่งก็ให้ความเห็นนะครับว่าตัวเมืองของเวียดนามนั้นมีความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ในขณะที่ทางฝั่งไทยผมไม่รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงมากนัก สิ่งที่เปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเมืองไทยในช่วง สิบ กว่าปีที่ผ่านมาก็อาจจะมีเรื่องของถนนที่ขยายขึ้น มีช่องจราจรที่เยอะขึ้น นั่นเป็นเหมือนสิ่งที่เมืองไทยเน้นเป็นพิเศษ แต่พอมองไปทางฝั่งของเวียดนาม คุณจะพบว่าความเปลี่ยนแปลงของเวียดนามก็คือสภาพแวดล้อมตึกรามบ้านช่องในตัวเมืองนั้นเปลี่ยนแปลงไปหมดเลย มีตึกสูงมีสิ่งปลูกสร้างอะไรเกิดขึ้นมาอยู่เต็มไปหมดทั้งๆที่ในยุคก่อนหน้า เมืองต่างๆของพวกเขาไม่ได้มีอะไรแบบนี้ซะด้วยซ้ำนะ ดังนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าเวียดนามนั้นเติบโตเร็วมากๆ และพวกเขาน่าจะแซงหน้าไทยได้ ซึ่งในคอมเมนต์นี้มีคนเข้ามาโต้แย้งกันนะครับก็บอกนะครับว่าถ้าหมายถึงตึกรามบ้านช่องผมคิดว่าใช่นะเพราะว่าเวียดนามคนเวียดนามโดยทั่วไปมีเงินมากขึ้นกว่าแต่ก่อนและจึงทำให้ระดับบุคคลก็มีรายได้ต่อครัวเรือนนั้นก็มากขึ้นด้วยพวกเขาจึงมีกำลังที่จะสร้างและก็มีส่วนทำให้ตึกรามบ้านช่องตามเมืองต่างๆก็มีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงมากขึ้นและจำนวนประชากรที่เยอะอยู่แล้วก็เลยส่งผลให้สิ่งปลูกสร้างอะไรต่างๆมันก็ดูเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วแต่นั่นเป็นในระดับบุคคลเท่านั้นแต่ถ้าคุณเทียบเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานผมไม่เชื่อว่าโครงสร้างพื้นฐานของเวียดนามจะตามไทยมาติดๆอะไรขนาดนั้นถึงแม้ว่าทางฝั่งไทยอาจจะดูไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนักแต่นั่นเป็นจุดที่ไทยเติบโตมาแล้วในระดับที่มันเห็นความเปลี่ยนแปลงที่อาจจะดูช้าแต่ตอนที่ผมไปที่เมืองไทยผมเห็นโครงสร้างพื้นฐานของพวกเขาดีขึ้นเรื่อยๆนะคุณจะเห็นได้เลยว่าโรงพยาบาลก็มีความทันสมัยมากขึ้นการเข้าถึงโรงเรียนการเข้าถึงระบบการศึกษาอะไรต่างๆมันก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆที่เห็นด้วยตาชัดๆเอาแบบด้วยตาเลยก็คือถนนหนทางการขยายช่องจราจรที่เกิดขึ้นในเมืองไทยนั่นแหละตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาคุณจะเห็นได้เลยว่าถนนของไทยนั้นใหญ่โตมากขึ้นเรื่อยๆแม้แต่ถนนที่ไม่ได้มีรถใช้งานเยอะแยะและมากมายก็ยังมีการพัฒนาถนนที่มันเพิ่มขึ้นนั่นคือสิ่งที่ผมมองเห็นแล้วมันเกิดขึ้นจากทางฝั่งไทยแต่เวียดนามผมไม่เห็นว่าโครงสร้างพื้นฐานของเวียดนามจะโตเร็วขนาดนั้นซึ่งเศรษฐกิจของพวกเขาเนี่ยโตเร็วก็จริงนะแต่เรื่องของถนนหนทางโครงสร้างพื้นฐานผมคิดว่ายังไม่ได้โตเร็วเท่าไทย คอมเมนต์ถัดมานะครับก็เข้ามาวิเคราะห์ต่อนะครับก็บอกนะครับว่าเวียดนามเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วก็จริงและก็เติบโตอย่างต่อเนื่องจนถึงทุกวันนี้แต่ประเด็นก็คือสิ่งที่แตกต่างผมมองเห็นว่าจากการที่ไปทำงานในเมืองไทยคุณจะพบได้เลยว่ามีผู้รับเหมารายใหญ่ๆของไทยสามารถสร้างโครงสร้างพื้นฐานนั้นเองได้ในขณะที่เวียดนามโครงสร้างพื้นฐานบางอย่างยังต้องพึ่งพาโน้ตฮาวจากประเทศอื่นๆอยู่เลยแต่ความแตกต่างเล็กๆน้อยๆมันอยู่ที่เมืองไทยพวกเขามีบุคลากรมีบริษัทที่สามารถรับเหมาก่อสร้างและก็ทำโครงสร้างพื้นฐานนั้นได้เองมันจึงดำเนินการไปอย่างรวดเร็วกว่าในความคิดของผมนะไทยทำได้เร็วกว่าในด้านนี้มันเหมือนกับว่าเวียดนามอาจจะมีตังค์มากขึ้นก็จริงแต่เวียดนามก็ไม่สามารถที่จะทำโครงสร้างพื้นฐานได้เร็วเท่าไทยได้ ขณะที่คอมเมนต์ถัดมานะครับก็เข้ามาตอบกลับก็บอกนะครับว่าดูจากรถไฟฟ้าเป็นตัวอย่างใช่หรือไม่นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่โครงสร้างพื้นฐานของเวียดนามมันไม่น่าจะไวตามไทยทันอะไรขนาดนั้นเพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าถึงขั้นตามมาติดๆเลยก็คงจะไม่ใช่แต่ในอีกมุมนึงก็ไม่แน่นะถ้าเวียดนามสามารถมีผู้รับเหมาที่สามารถจัดการทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานได้หมดและก็มีอยู่ทั่วประเทศผมคิดว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจจะนำพาโครงสร้างพื้นฐานเข้ามาอย่างรวดเร็วได้ด้วยเช่นกันแต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าเวียดนามจะปรับตัวให้สามารถสร้างทุกอย่างได้อย่างรวดเร็วได้หรือไม่ส่วนเรื่องการเติบโตทางเศรษฐกิจดูแนวโน้มขนาดเศรษฐกิจของเวียดนามก็มีโอกาสที่ใหญ่กว่าไทยได้นะมันเกิดจากการที่มีประชากรที่เยอะมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เวียดนามสามารถจะใหญ่กว่าได้ในแง่ของขนาดเศรษฐกิจแต่โครงสร้างพื้นฐานผมคิดว่ายังไม่น่าจะใช่ แต่ว่าคอมเมนต์ถัดมานะครับก็บอกว่าต่อให้โครงสร้างพื้นฐานไม่ใช่ แต่ขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่ขึ้นนั่นก็หมายความว่าผู้คนในระดับบุคคล สมมติว่าเป็นคนหลักล้านคนในหลักล้านคน พวกเขาน่าจะมีคนจำนวนไม่น้อยที่หาเงินได้มากขึ้น ในหลักล้านคนก็อาจจะมีหลักหมื่นหลักแสนคนที่มีส่วนช่วยที่ทำให้ตัวเมืองของพวกเขาเปลี่ยนแปลงไป แน่นอนว่าโครงสร้างพื้นฐานก็อาจจะไม่ได้เร็วเท่าไทย มีถนนมีอะไรที่ทันสมัยแบบไทยโดยทันทีแบบที่เจอในกรุงเทพไม่ได้ถึงขนาดนั้น แต่ถ้าว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงคุณจะเห็นได้เลยว่าตามเมืองต่างๆก็จะมีตึกสูงเกิดขึ้น หรือไม่ก็ตึกที่มีการลงทุนการปลูกสร้างอะไรต่างๆเกิดขึ้นอยู่เต็มไปหมด นั่นเป็นผลจากขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่ขึ้นและผู้คนก็หาเงินได้มากขึ้น และจำนวนประชากรที่เยอะด้วยคุณลองนึกภาพตามดูแล้วกันว่าตัวเมืองของเวียดนามจะขยายไปอย่างหนาแน่นและก็ใหญ่โตได้มากแค่ไหน ก็ต้องลองคิดดูแล้วกันขณะที่คอมเมนต์ถัดมานะครับก็บอกว่าแต่อย่างไรก็ตามมันก็ไม่ได้มีทางที่ เพื่อนบ้านจะแห่ไปทำงานที่เวียดนามมากขึ้น ผมคิดว่ามันไม่เป็นอย่างนั้น เพื่อนบ้านหรือว่าประเทศอื่นๆ ผู้คนในแถบอาเซียนที่มีระดับรายได้ที่ต่ำกว่าไทย ผมคิดว่าหลายๆประเทศก็เลือกไปไทยมากกว่าอยู่ดี เหตุผลมันง่ายมากๆเลยเพราะว่าการทำงานในเวียดนามมันไม่ได้เป็นในแบบที่คาดหวังไว้มากนัก ซึ่งคอมเมนต์นี้ก็พูดแบบงงๆมากเลยนะครับ แต่ก็มีคนเข้ามาถามกลับต่อนะครับว่าที่คุณหมายถึงเนี่ยคืออะไรการทำงานในเวียดนาม โดยคนนี้เขาก็เข้ามาอธิบายนะครับ เขาก็รีวิวประสบการณ์ในมุมมองของเขานะเขาบอกว่าเคยไปทำงานที่เวียดนามเพียงสามเดือนนะครับ เคยไปอยู่ที่เวียดนาม การทำงานของเวียดนามคือจะมีการนอนด้วยฮะ การนอนกลางวัน นั่นเป็นวิถีของชาวเวียดนามหรือยังไงก็ไม่รู้ ผมเองเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยคุ้นเคยกับการออกไปนอกประเทศมากนัก แต่การทำงานในเวียดนามบอกได้เลยว่ามันต่างจากไทยมาก มันเป็นเรื่องของสังคมการทำงานด้วยแหละมั้ง แต่ประเด็นสำคัญนะตอนนี้ที่ทำให้ผมเลือกไปทำงานที่เมืองไทยมากกว่า นั่นเป็นเพราะว่าอัตราค่าแรงที่เวียดนามยังห่างไกลจากไทยอยู่ ซึ่งในอีกมุมหนึ่งในอนาคตก็คงต้องบอกว่าถ้าเวียดนามขยับค่าแรงขึ้น ค่าแรงในไทยก็อาจจะขยับไปอีกขั้นด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นความน่าสนใจที่มันถูกเทไปทางฝั่งไทยมากกว่า ขณะที่คอมเมนต์ถัดมานะครับก็เข้ามาบอกนะครับว่าไม่หรอกสิ่งที่คุณกำลังพูดถึงน่ะ ผมอยากจะบอกว่ายังไงทำงานที่เมืองไทยก็ชิลกว่าเยอะ คนไทยมีความเป็นวิถีที่สบายกว่าเยอะเลย ผมบอกตามตรงนะที่เวียดนามอ่ะ ถ้าคุณเป็นแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านแล้วไปทำงานในเวียดนาม เรียกได้ว่าทำงานหนักมากๆ คนเวียดนามที่อยู่นั่นอยู่แล้วหลายๆคนก็ทำงานกันหนัก แต่ประเด็นก็คือมันได้ค่าแรงที่น้อย แล้วก็ทำงานกันหนักมากๆด้วย ตัดภาพไปที่เมืองไทยสิ คนไทยทำงานกันอย่างชิลๆสบายๆกว่าเยอะ ทุกวันหยุดผู้คนก็ออกไปเฉลิมฉลองกัน นั่นเป็นวิถีที่คนไทยยังทำกันอยู่จนถึงทุกวันนี้ ขณะที่บางคนนะครับก็เข้ามาถามกลับก็บอกว่านั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เวียดนามจะแซงไทยได้หรือไม่ ผมมีความรู้สึกว่าคนรุ่นใหม่แรงงานของเวียดนามทำงานกันอย่างเอาจริงเอาจังกันมากๆ และถึงแม้ว่าค่าแรงอาจจะไม่สูงเท่าไทยนะตอนนี้ แต่พวกเขาก็คิดว่าพวกเขาได้ค่าแรงในระดับที่สูงขึ้นจากแต่ก่อนมาก มันก็เลยส่งผลให้ผู้คนในเวียดนามณเวลานี้ค่อนข้างจะมีความกระตือรือร้นมากกว่า ผมคิดว่าปัจจัยนี้เองจะส่งผลให้เวียดนามแซงหน้าไทยได้ในที่สุด คอมเมนต์ที่เขามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าการที่จะพัฒนาแซงหน้าประเทศใดได้มันไม่ใช่แค่เรื่องของความขยันอย่างเดียวนะมันเป็นเรื่องของโอกาสเป็นเรื่องของการบริหารการจัดการอะไรต่างๆด้วยเพราะฉะนั้นความขยันเป็นเพียงปัจจัยแยกย่อยที่อยู่เล็กๆในสัดส่วนของการทำงานเท่านั้นในอีกมุมหนึ่งคุณอย่าลืมนะว่าเวียดนามเองก็จะไต่ระดับค่าแรงมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเรื่องนี้เป็นที่ถูกพูดถึงกันว่าถ้าเวียดนามค่าแรงสูงขึ้นในระดับที่เริ่มจะใกล้ไทยมากขึ้นเรื่อยๆแล้วหรือไม่ก็เทียบเท่าไทยตอนนี้หรือว่าไทยอาจจะค่าแรงสูงขึ้นกว่านั้นในอนาคต นั่นก็แปลว่าเวียดนามเองก็จะมีการลงทุนน้อยลงด้วยเพราะจะมีประเทศอื่นๆลำดับถัดไปที่มีค่าแรงที่ถูกกว่าเวียดนามและก็พร้อมเป็นลำดับถัดไปถัดจากเวียดนามต่อลงไปอีก ถึงจุดนั้นผมมองว่าเวียดนามการมีประชากรที่เยอะและค่าแรงก็สูงขึ้นมันจะทำให้พวกเขาไม่ได้งานกันในที่สุดมันจะคล้ายกับฟิลิปปินส์ซะมากกว่าฟิลิปปินส์เคยรุ่งเรืองก็อย่างที่ทราบกันดีฟิลิปปินส์มีประชากรเยอะแบบเวียดนามด้วยแต่เวียดนามกำลังอยู่ในช่วงรุ่งเรืองนะตอนนี้และถ้าพวกเขาค่าแรงเทียบเท่าฟิลิปปินส์ล่ะคุณลองนึกภาพดูแล้วกันว่าตำแหน่งงานการจ้างงานมันจะยังเยอะอยู่อย่างทุกวันนี้หรือไม่ถึงตอนนั้นประชากรในเมืองได้แย่งกันกินแย่งกันใช้แน่นอน คอมเมนต์ถัดมานะครับก็บอกว่านี่เองก็เป็นจุดที่เวียดนามก็คิดหนักด้วยเช่นกันเพราะถ้าว่าไปถึงจุดหนึ่งแล้วแล้วก็ไปติดกับดักรายได้ปานกลางไม่ได้ต่างไปจากมาเลเซียหรือไทยเลย พวกเขาก็จะต้องอยู่ใน สภาวะแบบนั้นอีกระยะหนึ่งเลยทีเดียวหรืออาจจะนานได้มากกว่าไทยซะด้วยซ้ำแต่ผมก็มองว่านั่นเป็นเหตุผลที่เวียดนามบางส่วนเองพวกเขาหันไปพัฒนาทางด้านของนวัตกรรมอย่างที่เราเห็นณตอนนี้ก็คือรถยนต์สัญชาติเวียดนามที่พยายามผลักดันกันอยู่ถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ได้กำไรแต่มันก็เหมือนกับว่าจะเป็นส่วนเล็กๆที่ช่วยผลักดันชื่อเสียงของเวียดนามไปกับผลิตภัณฑ์ตรงนั้นผมไม่รู้นะว่ามีผลิตภัณฑ์มี product อะไรอีกบ้างแต่มันก็เป็นสัญญาณบอกว่าเวียดนามเองก็ใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องของการผลักดันนวัตกรรมในประเทศเป็นพิเศษซึ่งก็ดูเป็นความตั้งใจที่จะก้าวข้ามความผิดพลาดในแบบที่ประเทศอื่นๆล่วงหน้าไปก่อนแล้ว ขณะที่คอมเมนต์ของทางฝั่งชาวเวียดนามเองนะครับเข้ามาตอบเกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์ของเวียดนามนะครับรถยนต์ยี่ห้อของประเทศตนเองเนี่ยโดยก็ให้ความเห็นในมุมมองของเขานะครับว่ามันเป็นความกังวลซะมากกว่าว่าเหมือนเป็นการสร้างความกังวลเพิ่มเพราะว่าเรื่องนี้อย่าลืมว่าถ้ามองย้อนไปมาเลเซียเองก็เคยทำเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเช่นกันแล้วมันก็ขายได้แค่ในระดับประเทศเท่านั้นต่อให้รัฐช่วยผลักดันแค่ไหนมันไปได้ไกลอยู่แค่นั้นเพราะเจ้าตลาดนั้นค่อนข้างจะแข็งแกร่งมากๆการจะไปในระดับโลกได้มันดูเป็นอะไรที่ยากมากเพราะเจ้าตลาดคุณต้องดูว่าเป็น รถยนต์ที่มาจากประเทศไหนบ้างจากญี่ปุ่นจากทางฝั่งยุโรปเยอรมันหรือว่าหลายๆประเทศแบรนด์ชั้นนำในขณะที่แบรนด์ของสหรัฐอเมริกาก็มีด้วยเช่นกันแบรนด์จากจีนยิ่งเป็นที่ถูกพูดถึงณตอนนี้แต่ละประเทศค่อนข้างจะใช้ชื่อเสียงของความเป็นประเทศของตัวเองด้วยอย่างจีนเองรถยนต์จีนกำลังพยายามสร้างความเชื่อมั่นและแน่นอนว่ามันก็ครองใจผู้คนครึ่งค่อนโลกได้ส่วนหนึ่งแล้ว เรื่องนี้กลับกลายเป็นว่าคู่แข่งของเราเป็นจีนซะอย่างนั้นซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่มากๆนะตอนนี้ส่วนภาคการท่องเที่ยวของเวียดนามเองก็มียักษ์ใหญ่ที่เป็นไทยที่ครองใจผู้คนจากทั่วโลกให้เข้ามาในภูมิภาคบอกตามตรงการมาทีหลังในอีกมุมหนึ่งมันไม่ง่ายเลยแน่นอนว่าเราอาจจะเห็นอัตราการเติบโตที่อยู่ในระดับที่สูงแต่ถ้ามองไปข้างหน้าก็เหมือนกับว่าคู่แข่งนั้นจะดูน่ากลัวไปหมดในแทบทุกแขนงที่เวียดนามพยายามจะแข่งอยู่แต่ในอีกมุมหนึ่งสำหรับไทยเองไม่ใช่ประเทศที่เราอยากจะแข่งขันมากนักสำหรับผมนั่นคือประเทศที่เป็นต้นแบบต้นแบบที่เราเอามาเป็นแบบอย่างและต้นแบบที่เราไม่อยากทำตามในส่วนหนึ่งด้วย อย่างไรก็ตามพวกเขายังคงเป็นต้นแบบที่ดี อย่างน้อยๆถ้าเรามีโครงสร้างพื้นฐานในแบบที่ไทยเป็นอยู่ณตอนนี้มันก็คงทำให้ทุกพื้นที่ของเราเดินทางไปได้อย่างสะดวกได้ ผมเชื่อว่านั่นคือความคาดหวังของชาวเวียดนามโดยทั่วไปชาวเวียดนามในยุคก่อนหน้านี้คาดหวังกันแค่เพียงว่ามีความเจริญมีการพัฒนาในแบบที่ไทยเป็นอยู่ณตอนนี้ก็ถือว่าดีมากๆแล้วไม่ต้องเป็นไปได้มากกว่านั้น สิ่งที่สำคัญก็คือเราอยากจะเติบโตไปด้วยกันกับพวกเขาซะมากกว่าภาคการท่องเที่ยวนั่นเป็นส่วนหนึ่งที่มีความหวังและมันเป็นไปได้จริงสำหรับเรื่องนี้เราอยากเติบโตไปพร้อมกันทั้งภูมิภาคซะมากกว่ามากกว่าที่จะมาแข่งขันกัน ซึ่งคอมเมนต์ที่เขามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าในยุคนี้เวียดนามยังเป็นไปได้กับอุตสาหกรรมอยู่เพราะว่าค่าแรงยังไม่ได้สูงอะไรมากนักนั่นจึงทำให้ดึงดูดการลงทุนเข้ามาได้แต่พอในจุดที่ค่าแรงสูงแล้วเวียดนามการท่องเที่ยวเองก็เป็นความหวังด้วยถึงจุดนั้นน่าจะมีมาตรฐานที่ยืนเคียงคู่ไทยและก็สามารถครองส่วนแบ่งตลาดการท่องเที่ยวในระดับที่ใกล้เคียงกับไทยได้มากขึ้นได้บ้างคอมเมนต์สุดท้ายนะครับก็บอกว่ารอโครงสร้างพื้นฐานของเวียดนามพัฒนาอย่างทั่วถึงถึงตอนนั้นการท่องเที่ยวก็คงจะเฟื่องฟูมากขึ้นด้วยเพราะเดินทางได้สะดวกขึ้นนั่นเอง สำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณสำหรับชมครับฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยครับถ้าชอบการเล่าในสไตล์ผมก็สามารถกดติดตามและรับชมกันต่อในคลิปถัดไปหรือหัวข้อถัดไปได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ